สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยามเย็นนะครับ วันนี้แอดมินนะครับมาที่ ตลาดนัดนะครับ วันนี้นะครับ มาหากับข้าวเช่นเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ สินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งนะครับ ขนมนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามานะครับบริเวณ ท้ายตลาดนะครับ นี่ก็มาเริ่มที่ปลาก่อนเลยนะครับ พวกอาหารทะเลนะครับปลาสด นะครับปู นะครับ นี่ก็เป็นแผงปลา นะครับ โซนทางอาหารสดนี่นะครับ ต้องบอกว่าอยู่นะครับท้ายตลาดนะครับแอดมินเข้าทางประตูหลัง นะครับ เดี๋ยวเราเดินชมกันนะโอ้ปลาโอนะครับ ปลาโอตัวสดๆเลยนะนี่ปู นี่ก็เป็นเนื้อนะครับ นี่เนื้อนะครับ ไม่ใช่หมู เนื้อก็โลละ100ทีเดียวนะครับ นี่ก็เครื่องใน โอ้โหนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ชอบทานเนื้อนะครับ นี่ต้องเป็นร้านนี้เลยนะครับ มีเครื่องในทุกชนิดเลยนะครับ นี่ก็ โล50 บาทเองนะครับ เครื่องใน นะครับเนื้อ งัว ต้องเขียงนี้เลยนะครับ
เอา1 โล
ก็เป็นประเภทปลานะครับ ปลาสด อาหารสด นะครับมีปลาทูนะปลากระพงนะครับ นี่ก็แผงไก่นะครับ อาหารสดนะครับ ประเภท ไก่ เครื่องในไก่แล้วก็ไก่สดไก่ก็ตัวตก100 บาทนะ120 บาทก็ไม่แพงนะครับ เราชมนะครับ จุดตรงท้ายตลาดโซนท้ายตลาดนี้เลยนะครับ มีพวก อาหารสดนะครับ หลายๆชนิดด้วยกัน นะครับ ก่อนที่เดี๋ยวเราเดินไป ชมโซนของกินพวกขนมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ นะครับ โซน อาหารสดนะครับพวกประเภทนะครับ ปลาเนื้องัวเนื้อหมูนะครับ นี่กุ้งนะครับโล130 130นะครับ มาตรฐานเนี่ยราคานี้นะครับ นานและ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับสำหรับกุ้ง นะครับ ก็มีขายกัน หลายร้านทีเดียวนะครับ ก็ เอามาจำหน่ายกันหลายร้านนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะซื้อร้านไหนนะครับ นี่ก็เป็น โซนอาหารสด นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมปลากระพง ปลานิลนะครับปลาน้ำจืด เราเดินมาชมโซน ของกินของสำเร็จรูปกันบ้างมีร้านไก่ โอ้ต้องบอกย่างกันไม่ทันเลยนะครับ เตานี่ เลอะไปหมดเลยนะครับลูกค้ามานี่แม่ค้านี่ย่างกันแทบไม่ทัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ ลูกค้าก็ เริ่มทยอยมาเนาะก็พาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับตลาดที่นี่นะครับ ตลาดวัดห้วยทรายขาว นะครับ นี่ก็เป็นของทานเล่นนะครับ มีให้เลือกซื้อเลือกหามากมายเลยนะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ประเภท ผลไม้นะครับผลไม้ก็เยอะทีเดียวนะครับหน้านี้ นะครับมีให้เลือกให้กิน หลายชนิดด้วยกัน ร้านทอดมันร้านนี้อร่อยนะเพื่อนๆ ราคาก็อร่อยนะครับ
ได้หมด
ต้องบอกว่าลูกค้านะครับเริ่มทยอยมานะครับสำหรับตลาดนัด ก็มีหลายตลาดนัดนะครับในเขตบางสะพานนี้นะครับ ก็มีทุกวันเลยนะมีหลายตลาดนัดด้วยกันนะครับ
ได้หมด
ก็ นำนะครับภาพบรรยากาศนะครับตลาดนัดนะครับแบบบ้านๆเลยนะครับ
โอนได้ค่ะ
มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
ก็รับมาไง
ก็เดินชมกันเพลินๆแล้วนะ ช่วงนี้ก็จะมีฝน บริเวณพื้นก็อาจจะมีน้ำขังบ้างนะครับช่วงนี้ฝนตก หลายวันติดต่อกันทีเดียววันนี้โชคดีหน่อยนะแอดมินออกมาเก็บภาพบรรยากาศก็ฝนไม่ตกนะครับ ข้าวหลาม จันลอนนะครับหรือจับหลัก เรียกได้หลายอย่างทีเดียวนะครับ
ไม่ใส่นะ
จีนนะครับ ก็เป็นพวกข้าวเปล่า ร้านทอดมันที่แอดมินว่านะร้านนี้อร่อยทีเดียว นี่ครับอาหารสำเร็จรูปนะครับร้านดังในย่านนี้เลยนะครับ มีแกงน่าทานหลายชนิดด้วยกันนะครับ ลูกค้าที่ ไม่มีเวลาไปทำกับข้าวในช่วงยามเย็นก็มีร้านนี้นะครับมีให้เลือกนะครับที่จริงก็มีหลายร้านนะครับแต่ร้านนี้อร่อยอยู่แล้ว แอดมินก็มาซื้อบ่อยอยู่ คนเริ่มแน่นแล้วนะครับ มาหาซื้อกับข้าวนะครับในยามเย็นช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับ บางคนก็เลิกงานพอดีนะตลาดนัดที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดนัดช่วงเย็นนะครับช่วงเช้านี้ก็ มีอยู่ 2-3 ตลาดนัดนะครับเป็นตลาดนัดที่เทศบาล ตลาดนัดใหญ่นั่นก็มีช่วงเช้า ก็น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ขอให้เตรียมตังไปนะครับ <laughs> นี่ไก่แบบไก่สไตล์เกาหลีนะครับ นี่ร้านขนมจีบซาลาเปา ก็ พาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับมาอัปเดตตลาดนัดนะครับแบบบ้านๆนะครับ สินค้าจาก นะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับ ก็รับชมกันไป นะครับเผื่อมีโอกาสได้แวะมาเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่อำเภอบางสะพานนะครับก็ที่นี่ มีตลาดนัดเกือบทุกวัน
แกงขนมชั้นเมครับดูก่อนได้ครับ
นะครับ
หม้อแกงเผือกหม้อแกงไข่ขนมชั้นใบเตยทำเองครับ
ของกินนี่เยอะทีเดียวนะแอดมินเดินนี่โห คำกระเป๋านี่แทบไม่พอเลยนะครับ อยากกินไปหมดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่แวะมาชมมาให้กำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินมีโอกาสก็จะนำ นะครับภาพบรรยากาศ นะครับตลาดนัดต่างจังหวัดนะนอกเหนือจากที่บางสะพานนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจทีเดียว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ
เหนียวเดี๋ยวนี้ที่เลยเหรอ
ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ FC นะครับทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ตลาดนัดนะครับที่อำเภอบางสะพานนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับ